Two, one.
I wanna wake up with you.
นี่คืออะไรหรอ คืออะไรหรอ
ก็คือที่เราไปอยู่เที่ยวอ่ะเป็นเกสน่ะ
โอเค เราพักที่ทอสคานาลาคาเซตตา ตรงนี้ก็คือห้องของเราเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ห้องนะครับ ถ้าเข้ามาปั๊บ ก็คือจะมีเตียง2คนตรงนี้ถ้าอันนี้เป็นห้องของพวกเรา4คน4พี่น้อง เจเจมีมาวิน แต่ว่า daddy กับมีนอนอีกห้องหนึ่ง ใช่แล้วขึ้นมาชั้นข้างบน จึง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  เหนื่อยจัง ทาดาเราก็ขึ้นมาเป็นชั้นลอยอย่างนี้ ก็จะเป็น ทาดาอีก2คนนอนตรงนี้ อุ๊ย มีคนได้ออกช่อง สวยเซ็กซี่สู้ซ่าอีกแล้วนะ ทุกครั้งที่ออก นั่นแหละ เหนื่อยเลย โอเคนี่คือห้องของเราคืนนี้ เมื่อกี้เรียนอะไรเขามานะ ก็คือแบบว่าตุย ยากมากสมองจะทะลักก็คือแบบจดเยอะมาก แต่ว่าส่วนมากก็แคปสไลด์มาเขาขี้เกียจจดมันเยอะมาก เหนื่อยครับ เมื่อกี้หลับมานะทุกคน โอ้เคสโทรศัพท์ใหม่ น่ารักไหมเมื่อกี้หลับมาเพราะว่าแบบมันง่วงมาก โอ้เสียงมาวินดังจัง มันง่วงมากแบบไม่ไหว ก็เลยนอนไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหลังจากเรียนเสร็จ อันนี้ก็ตื่นมาแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันแล้วก็กินข้าวเย็นครับ โอเค นี่มากินข้าวเย็นกันครับทาดา น่ารักมาก เป็นอย่างนี้น่ารักมาก เจ๊หันมาหน่อย น้องไม่สนใจ <laughs> น่ารักเนาะ อยากย้ายมาอยู่ที่นี่เลยตลอดไป ชอบเขาใหญ่จัง ดาดาตอนนี้คือที่เราจะมากินข้าวกัน แบบน่ารักมากๆ คือโอ้โห กล้องสั่นขั้นรุนแรง <laughs> เมื่อกี้นี้มิมมี่กินอันนี้แล้วมิมมี่บอกว่า <laughs> แต่ดีบอกว่ามิมมี่กินเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยมาวินก็เลยกินบ้างแล้วมาวินเป็นไงไหนโชว์หน่อย
ขอดูผลงานสิ
มันเหมือนเครื่องดูดฝุ่นแต่มันแบบมัน
มันพัง
พังมันพังอ่ะมันสวิตช์ยังมันสวิตช์มันแบบมัน
<laughs>
จี้จี้อยู่น้อยๆอ่ะ
สวิตมันติดติดอยู่นิดหน่อยพี่หนูเครื่องดูดฝุ่นมันพังไหนทำท่าดิ <laughs> น่ารัก แต่เครื่องดูดฝุ่นมันพังใช่ไหม
ใช่
มันติดติดเหรอฮัลโหล
Hello.
ทำอะไรตรงนั้น
เออ เออแบบตรงขั้นบันไดนี้มันเย็นมากอ่ะ It's because it's right next to the air conditioner.
Yeah.
มันหนาวมากตอนนี้อะ
Good morning. ง่วงมากเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากัน Let's go. ทาดาถึงที่มื้อเช้าของเราแล้ว ตรงนี้ก็คือมาเดินทัวร์ Hi วันนี้ชุดสวย
บ้านสวยมาก
เหนื่อยมากเลยอ่ะ เราเดินได้ยัง
มาซื้อบ้านตรงนี้สักหลังหนึ่งไหม
เหนื่อย เดินเหนื่อย
เหนื่อยอะไรเพิ่งเดินมานิดเดียวเอง
ทำไมไม่จองบ้านนี้หนูอยากอยู่ที่นี่
มันเต็มอ่ะ
เออเดี๋ยวดีบอกว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะมาจองแต่มันไม่ได้อยู่ใน Booking ไง ไม่รู้จองไง มันชื่อเราเมื่อกี้ขับไปอีกโซนหนึ่งจะเป็นแบบคล้ายๆอังกฤษสไตล์คอตส์โว
นี่คือบอกใครนะ
บอกเธอ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
คิดว่าพูดอะไรบล็อกให้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
<laughs> ล้อเล่นนะ โอ้ยอะ เอกทุกคนก็คือเมื่อกี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นหลังจากกินข้าวเสร็จก็แบบง่วงมากขอไปปกติตื่นสายใช่ปะแล้วเสร็จแล้วก็แบบมาเก็บของในห้องเก็บของดีๆหลับ โอ้ยยังหายเลย หลับไปเลยเพราะว่าง่วงมาก เจดมานั่งสิ เพราะว่าง่วงมากเลยอะตอนนี้ก็เลยเพิ่งตื่นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วตอนนี้ เดี๋ยวกำลังจะเก็บของแล้วก็ออกจากโรงแรมกันไปคาเฟ่มั้งคิดว่า โอเคทุกคนวันนี้แล้วก็มีของมาแนะนำด้วยก็คือเจียเจตรีวิว โอเคชื่อช่วเจียเจตนักรีวิว แบบเราอะเคยได้ยินแล้วก็เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นหรือเคยได้ยินผ่านๆมาบ้างเพราะว่ามันค่อนข้างดังมากๆ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งในเซเว่นมาเป็นเวลา 7 ปีแล้วด้วย แล้วเราแบบคือเราอะเห็นครั้งแรกในรายการของแบบพี่ก้อยนัตตี้ดรีมเขาแบบเนี่ยเขาแบบมารีวิวแล้วเราก็เลยแบบเออไปลองดูก็คือแบบดีจริงๆ ที่เราจะแบบมาแนะนำทุกคนว่าก็คือมันอาจจะช่วยเรื่องของแบบผิวคล้ำเสียแล้วก็แบบช่วยรักษาเรื่องของสิวด้วย ซึ่งมันอะเห็นผลภายในแบบ2สัปดาห์เลย ก็คือแบบลองไปซื้อมากินดูก็ได้แบบเพราะว่ามันมีซองเล็กอันเนี้ยก็คือที่ขายที่เซเว่นอย่างเงี้ยก็คือมันแบบซองเล็กมากแล้วก็ราคาแบบ99 บาทเองก็คือแบบลองซื้อมาใช้ดูก็ได้ว่าแบบมันเห็นผลจริงหรือเปล่าเพราะแบบเราว่าถ้าทุกคนลองใช้ก็น่าจะแบบประทับใจอะไรอย่างงี้ทีนี้เนี่ยตอนนี้เขาเพิ่งออกสินค้าใหม่มาเดี๋ยวขึ้นมาเร็ว ชดา
ก็คือ Vida Collagen C&E เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ที่จะช่วยบำรุงผิวนะ ก็คือ
จะมีสารสกัดจากส้มสีแดงช่วยให้ ป้องกันแสง UV แล้วก็จะมี SOD ที่เป็นต้านอนุมูลอิสระที่จะทำให้ผิวเกิดริ้วรอย แห้ง
ต้านแล้วก็ อะไรกัน
พวกวิตามินที่แบบจะช่วยบำรุงผิวนั่นเอง
เออ
ซึ่งแบบถ้าเกิดว่ากิน2ตัวร่วมกันก็จะดีหรือว่าถ้าเกิดว่าแบบอันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ส่วนอันเนี้ยมีมานานแล้ว แต่ว่าก็คือทั้งคู่ก็คือแบบดีต่อผิวเรานั่นเอง ซึ่งแบบสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่าแบบเออหน้าโทรมหรือว่าหมองคล้ำหรือแบบอยากจะแบบหน้าสดออกจากบ้านได้อะไรเงี้ยก็ลองซื้อมากินดูได้นะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีขายทั้งที่ Boots Watsons แล้วก็เซเว่นเลย ถ้าเซเว่นก็จะมีขายซองเล็กอย่างงี้ ถ้าเกิดที่ Boots ก็จะเป็นแบบซองใหญ่อย่างงี้ ก็เดี๋ยวขึ้นราคาให้ทาดา ก็ไปซื้อกันได้นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่องุ่นใช่ไหม
ใช
ชื่อ
่
Grand Monte ถ้าเข้าใจไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่
เป็นไร่องุ่นแล้วเรามากินข้าวกันก่อนกลับ
Hi guys, now it's the second day of
อุ๊ย Marvin Trail โปรโมทได้ อย่าลืมไปดูกัน
มีคนทำ YouTube แข่ง
มีคนทำ YouTube แข่ง โอเค เราไปกินข้าวกัน
I was like 16, baby, when you called me up, just a little extreme.